จัดไปเลยครับสามแสนกว่าบาทครับพี่ก็เหลือสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับสามคนแรกผ่อน สามพัน นะตัวนี้ก็เหลือสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับพี่วันนี้ป๊อปจะเอาหน้าใหม่ป้ายแดงนะฮะมาจัดโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนที่บอกครับนี่เริ่มโล่งนะฮะนะว้าวลูกน้องจะได้ตีแบตแล้วงานนี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเหมือนลูกน้องบอกว่าพี่ป๊อปหนูอยากมีพื้นที่ตีแบตเดี๋ยวพี่จัดให้งั้นวันนี้จัดไปครับเอารถป้ายแดงมาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคันครับเริ่มจากคันแรกเลยนะครับลูกค้ามิตซูบิชิมิราจหน้าใหม่ตัวป้ายแดงครับไม่ว่าคันไหนก็ตามครับออกใหม่อยู่ที่ราคาประมาณหกแสนนะตัวนี้ตัวท็อปด้วยเหมือนที่บอกจัดไปเลยครับสามแสนกว่าบาทครับพี่เอาอะไรอีกดีนะฮะโน้ตนะตัวนี้ออกใหม่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหหกแสนเหมือนกันมั้งก็เหลือสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับสามคนแรกผ่อน สามพัน นะ สวีฟครับหน้าใหม่เหมือนกันอีกแล้วครับตัวนี้ก็เหลือสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับพี่อันนั้นอะไรแอคขาดใช่ไหม อ่าแอคขาดเหมือนกันครับหน้าใหม่ตัวป้ายแดงเหมือนกันครับพี่เหลือสามแสนกว่าบาทครับแล้วคันนี้เหมือนที่บอกนะพี่รถทุกคันเนี่ยรถปีเดียวไม่หมื่นเดียวเท่านั้นเลยมาด้าสองเลยแล้วกันจากตัวนี้นะเหลือสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับไปพี่สามคนแรกผ่อนสามพันเหมือนเดิมนะฮะเอาคันไหนอีกดิ ทุกคันอ่ะวันนี้ครับ วีออสไหม นะครับ วีออสครับพี่ออกใหม่ประมาณหกแสนแน่นอนครับตัวนี้ เหลือสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับสามงวดแรกผ่อน สามพันครับหลังจากนั้นผ่อนวันหกเจ็ดพันไม่เกินนี้ทุกคันนะครับลูกค้าใครที่สนใจสามคนแรกนั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะฮะคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลขสามครับแล้วก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่หรือ add ไลน์ไปที่ แอท ที โอ วี เค ขอย้ำรถทุกคันการันตีไม่มีชนหนักจมน้ำป้ายแดงพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมานะฮะหลังขายสองปีครับแล้วถ้าพี่เครดิตดีดอกเบี้ยสองบาทครับไม่สะดวกมาเซ็นหนึ่งที่ส่งที่ฟรีทั่วประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ